กูไม่มีอะไรเลย
จะไม่เอามันแต่ว่า
ตุกเปามาสาย
นั่ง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 
โอ้ยมึงเอามาจริง ไอ้เหี้ยเอาแล้วก็เงินอ่ะ
มึงทำอะไร
มึงซักมา ติดเกือบ
เกือบติด
มันปีนได้สักประมาณ
ใส่เสื้อมากะแลงยางแล่งแตงแล่งแตงลงทง เกิบแตะเหยียบขี้ดินโดดดงเป็นจังหวะเสียงดังเตาะแตะ มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาวไทยบ้านเรียบร้อยเหมาะแม่ นุ่งสิ้นลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงว่าย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ
ถ้ามอไซค์ใช่ไหม ก็เร็ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตัวแม่พาทัวร์ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูกับ วัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างกับการทำข้าวเม่า ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
ข้าวเม่าเป็นอาหารพื้นบ้านชนิดหนึ่งทำจากข้าวเหนียวที่ยังไม่สุกเต็มที่ มีวิธีการทำโดยนำข้าวเปลือกที่ยังอ่อน หรือข้าวที่เก็บเกี่ยวใหม่ๆ มาคั่วหรือนึ่งให้สุก จากนั้นนำมาตำหรือทุบเพื่อให้แบนและแยกเปลือกออก จนได้เมล็ดข้าวที่แบนและนุ่มสามารถนำมาทานเป็นขนม หรือปรุงเป็นอาหารอื่นๆได้ เช่น ข้าวเม่าคลุกมะพร้าว ข้าวเม่าทอด หรือข้าวเม่าคลุกน้ำตาลค่ะ
การทำข้าวเม่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมของคนรุ่นก่อน ที่รู้จักใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นอย่างคุ้มค่า สร้างสรรค์ เป็นอาหารที่มีประโยชน์ และยังเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในชุมชนด้วยค่ะ
แล้วเราก็จะมาลองวิธีการปั่นข้าวกันนะคะ หมดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คุณยายคะถ้าปั่นเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ปั่นเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำล้างน้ำเอาเม็ดอันที่มันไม่เต็มออกแล้วก็ เอาขึ้นจากน้ำแล้วก็เอาไปลงหม้อ คั่ว
แล้วคั่วแล้วก็ทำอะไรต่อ
คั่วมันสุกแล้ว ก็เอาไปอันผึ่ง ถ้ามันสุกมันแห้งแล้วก็เอาไปผึ่งให้มันเย็นแล้วก็ตำ
ตำเสร็จแล้วก็คือจบวิธีขั้นตอนเลยใช่ไหมคะ
ตำก็หลายรอบแล้วก็จะเสร็จ
คลิปละนาทีเนี่ย
ก็ได้ตำเนาะ ไปทางน่ะ ข้างหน้า
คุณนะคนจนไหม
อยากทำอ่ะ ติดตามชีวิตดาราสาว
หลุดทุกดอกส่ง มีคนนี้แหละ ลงถ่ายวิดีโอ มองกล้องหน่อยลูก นี่มึงระดับ นี่เรามาดูอะไร ถ่ายไหม
เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเก็บข้าวพวกนี้ที่ปั่นไปแล้วนะคะ ก็สามารถไปล้างได้ที่ฝั่งนั้นเลยนะคะ
ก็ล่างลงถ่ายวิดีโอ
มีคนนี้แหละ
มองกล้องหน่อยลูก นี่มึงระดับ นี่เรามาดูอะไร ถ่ายไหม
เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเก็บข้าวพวกนี้ที่ปั่นไปแล้วนะคะ ก็สามารถไปล้างได้ที่ฝั่งนั้นเลยนะคะ
ไปอยู่ก็ล่าง เขาบอกว่าเฮ็ดแล้วเนาะ วิธีการ ตอนมันร้อน
ไป ไปตองไปถ่ายก่อน
ตรงเขาคั่วนะมิ้น วิธีการคั่วก็ต้องไปดูที่ตรงเขาคั่ว
คุณยายคะกำลังทำอะไรอยู่คะขั้นตอนนี้
ขั้นตอนนี้กำลังล้างข้าวเอาเม็ดลีบมันออก แล้วก็เอา เสร็จแล้วก็เอาไปคั่ว
ต่อมานะคะเราจะมาพาชมวิธีการคั่วกันนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการคั่วเลยค่ะ
ขั้นแรกก็ต้มก่อนต้มให้ข้าวสุก
อ๋อต้องต้มก่อน
ต้มให้ข้าวสุกก่อนสุกแล้วก็ คนไปเรื่อยๆกว่ามันจะแห้ง
ถ้าแห้งแล้วก็คั่วต่อเลย
คั่วจนมันแห้งจนมันได้แล้วก็ถึงตากออกไปผึ่ง
ผึ่งให้แห้ง
วิธีการผึ่งก็ต้องล้าง คั่วประมาณชั่วโมง30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง กว่าจะเสร็จ
ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการคั่วนะคะ คั่วประมาณกี่นาทีครับ
ครึ่งชั่วโมง
1 ชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมง
หม้อหนึ่งใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
ทั้งต้มทั้งคั่วเอาน้ำออกแล้วอย่างเงี้ยเป็นประมาณ1 ชั่วโมง
ต้องเอามาต้มด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ต้มข้าวสุกก่อน
ต้องต้มให้ข้าวสุกก่อน นี่ข้าวเป็นอย่างนี้เอาไปต้มให้มันสุกก่อน แล้วก็ เวลามันสุกแล้วก็เอาน้ำออก เอาน้ำออกแล้วก็คั่วอย่างนี้จนแห้งจนมันสุก จนข้าวแบบ ไม่แฉะแล้วไง มัน
ก็ต้องคั่วไป1 ชั่วโมง
ใช่1 ชั่วโมงถึงเสร็จ
พลังต้องเยอะมากเลย
หมดนะเขาบอก เอาแกงสักหน่อย จะบอกเป็นยังไง ตามแมวเร็ว มันเล็กจักบอก
ออกแล้วก็คั่วให้มันแห้ง มันแห้งได้แล้วก็ ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงถึงจะเสร็จ ไม่ใช่ง่ายๆได้นะ ไม่ต้องเอาเม็ด
ได้เลยลูก คั่วเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะนำมาตากตรงนี้เลยตากให้แห้งเลยนะคะ แล้วก็จะมาตำตรงนี้เลยที่ตำก็ต้องบอกเลยว่าตรงนี้น่าจะใช้แรงกายเยอะ และเราจะได้ทำขั้นตอนนี้ไหมรอค่ะ เราจะจบค่ะ เพราะว่า ให้ผู้เชี่ยวชาญทำดีกว่านะคะ ไม่น่าเรา เราก็จะมาเกี่ยข้าวกันนะคะ เราว่า ให้ผู้เชี่ยวชาญทำดีกว่านะคะ ไม่น่าเรา
เราจะไปไหนกันต่อวะ ไปหน้าไปหน้า มึงก็ลืมว่าไม่ใช่บ้านกูแล้วกูเป็นหัว เอาขึ้นมายังไงขึ้นมายังไง แม่แม่ ไหนแล้ววะ ไปเลยเออช้าๆ เฮ้ย อุ้ยแม่งหื่นเกินบินเลยบินเลย มันหือกลัวหนาคนเด้ ฝั่งไหนวะ ขวา ฝั่งนู้นอ๋อ มึงช่วยกูด้วย
รู้สึกชอบลุคการแต่งหน้าวันนี้มากสวยกว่าทุกคนในกลุ่มเลยค่ะ
เอามาเฮ็ด
พอแล้วพอแล้ว
รถมันก็ใจสิ
ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูกันว่าเมื่อตำเสร็จแล้ว เขาจะทำอย่างไรเพื่อปัดแกบออกนะคะ
แดดแห้งเชื่อนะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว แดด ตำมัน ตำมันโดนต้นน้ำมันแดด เออ
ก็ยังได้ เนี่ย ก็ยังได้
แล้วบอกแล้วแต่ไป แล้วไปอัน ฝากลูก เนี่ย บอกนั่นแหละไปฝากลูก เอาไปฝากลูกนะ
และนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับการเรียนรู้ และเห็นคุณค่าในวัฒนธรรมท้องถิ่นของเรามากขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปามี่รู้สึกชอบลุคการแต่งหน้าวันนี้มากเลยค่ะ ปามี่รู้สึกว่าแต่งสายหวานสายแบลและมันเข้ากับปามี่มากเลยค่ะ ปามี่คิดว่าลุควันนี้ปามี่สวยมากเลยนะคะ หลายๆคนก็คิดว่าปามี่หน้าคล้ายโยชิ ปามี่ก็คิดแบบนั้นเช่นกันค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะยังไม่สวยมาก แต่ปามี่ก็ได้คำชื่นชมจากทุกคนนะคะ ว่าปามี่สวยเหมือนโยชิ และปามี่ก็จะสวยกว่าโยชิตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ